สวัสดีค่ะ พบกับ Kitchen I ค่ะ วันนี้ตันก็มีเมนูน่ารักน่ารักมาฝากกันค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะสามารถทำได้ง่ายๆ หรือหากใครจะทำขายนะคะ ก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราเป็นอย่างดีค่ะ นั่นก็คือเมนูเค้กข้าวกระเพราไข่ดาวค่ะ ถ้าใครสนใจไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนของตัวไข่แดงของไข่ดาวกันค่ะ วันนี้ตันใช้เป็นเยลลี่สำเร็จรูปสีส้มแบบนี้นะคะ แต่ขนาดมีขนาดที่เล็กจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวตันจะนำไปละลายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการก็นำตัวเยลลี่ของเราค่ะ ไปใส่กระทะ จากนั้นตั้งไฟอ่อนนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราจะรอให้ตัวเยลลี่ของเราละลายนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ก็ใช้วิธีการกลิ้งกระทะนะคะ กลิ้งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเยลลี่ของเราละลายดีค่ะ หรือถ้าใครไม่ใช้เป็นเยลลี่นะคะ สามารถทำเป็นวุ้นส้มค่ะ นำมาทำเป็นตัวไข่แดงของไข่ดาวของเราได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อตัวเยลลี่ละลายประมาณนี้ ตันก็จะปิดไฟแล้วค่ะ หลังจากที่ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรอให้คลายความร้อนลงสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำไปตักลงพิมพ์ลูกส้มค่ะ ซึ่งเป็นขนาดเล็กประมาณนี้นะคะ ตักลงไปเลยค่ะ หยอดให้เต็มพิมพ์นะคะ หลังจากนั้นนำไปแช่ตู้เย็น 20 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นำไข่ไก่ 2 ฟองนะคะ มาใส่ภาชนะค่ะ หลังจากนั้นให้เราทำการแยกไข่ขาวและไข่แดงออกจากกันค่ะ สำหรับไข่ไก่ที่ตันใช้วันนี้นะคะ เป็นไข่ไก่เบอร์ 1 ค่ะ เป็นไข่อุณหภูมิห้องนะคะ หลังจากที่แยกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตัวไข่ขาวออกไปพักไว้ก่อนนะคะ มาทำในส่วนของตัวไข่แดงกันค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีให้พอแตกค่ะ หลังจากนั้นทำการใส่แป้งลงไปนะคะ ใส่แป้งเค้ก 80 กรัม ผงฟู 3 กรัม เกลือป่นสักเล็กน้อยนะคะ และตามด้วยนมจืด 65 กรัม สำหรับตัวนมนะคะ ใช้เป็นนมโรงเรียนได้นะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำมันพืชลงไป 30 กรัมค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีอีกครั้งค่ะ วันนี้ตันใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นน้ำมันคาโนล่า น้ำมันข้าวโพด หรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ เติมกลิ่นวานิลาลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของไข่ค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ มาทำในส่วนของตัวไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวนะคะ ตันจะใช้เป็นตัวตะกร้อไฟฟ้าแบบมือถือนะคะ ตีให้ขึ้นฟองหยาบประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆเติมตัวน้ำตาลทรายลงไป 50 กรัมนะคะ สำหรับน้ำตาลทรายตันแบ่งใส่ประมาณ 3 ครั้งค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วนะคะ ก็จะใส่ SP ลงไป 3 กรัมค่ะ ในขั้นตอนนี้ตันไม่ได้กดถ่ายวิดีโอไว้นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ตีตัวไข่ขาวให้พอตั้งยอดอ่อนๆแบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ นำส่วนผสมของตัวไข่ขาวค่ะ มาแบ่งใส่ตัวไข่แดงนะคะ ในส่วนแรกค่ะ แบ่งใส่ประมาณ 3 ครั้งนะคะ ใช้วิธีการใช้พายค่อยๆตะล่อมค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี สำหรับตัวไข่ขาวนะคะ ถ้าเราตีจนตั้งยอดแข็งจนเกินไปเนี่ย จะทำให้เวลาที่เราผสมส่วนผสมทั้ง2ส่วนเข้าด้วยกันนะคะ จะทำให้ตัวไข่ขาวเนี่ยผสมเข้ากับไข่แดงได้ยากนะคะ กว่าจะเข้ากันพอดีค่ะ เราคนไปนะคะ มันก็จะเกิดการยุบตัวค่ะ ทำให้เค้กที่ได้ออกมาไม่สวยค่ะ ในการผสมไข่ขาวและไข่แดงเข้าด้วยกันนะคะ ให้เราทำอย่างเบามือ แต่ว่าต้องมีความเร็วนะคะ อย่าคนนานจนเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้เค้กที่ได้นะคะ มีลักษณะที่เหนียวเนื้อแน่นไม่นุ่มฟูค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปหยอดลงพิมพ์นะคะ ซึ่งตันก็ใช้วิธีตักตัวเนื้อขนมค่ะ ใส่ลงไปในถุงแกงร้อนนะคะ หลังจากนั้นก็ตัดก้นของตัวถุงค่ะ แล้วก็บีบลงไป พิมพ์ที่ใช้เป็นพิมพ์ขัดข้าวขนาด 8 เซนติเมตรนะคะ รองด้วยตัวกระดาษค่ะ ถ้าใครไม่มีกระดาษนะคะ ก็ให้นำน้ำมันหรือว่าเนยนะคะ ทาไปที่พิมพ์ก่อนแล้วค่อยหยอดเนื้อขนมลงไปค่ะ ก่อนจะนำไปนึ่งนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ เขี่ยตัวขนมของเราเพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศก่อนค่ะ สูตรนี้ 1 สูตรนะคะ ใช้กับพิมพ์ขันข้าวขนาด 8 เซนติเมตร จะได้ออกมาประมาณ 10 ถ้วยค่ะ นำน้ำขึ้นตั้งไฟให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นก็ปรับไฟมาเป็นไฟกลางค่ะ นำตัวขนมเค้กของเราขึ้นนึ่งนะคะ โดยเราจะใช้ไฟกลางในการนึ่งนาน 10-15 นาที อันนี้แล้วแต่ความร้อนของเตาไฟแต่ละบ้านรวมถึงปริมาณของขนมที่เราใช้นึ่งด้วยนะคะ ถ้าทำมากกว่านี้ก็จะใช้ระยะเวลามากกว่านี้ค่ะ ก่อนปิดฝาค่ะ อย่าลืมเช็ดฝาให้แห้งสนิทนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไอน้ำหยดลงบนหน้าขนมของเราค่ะ เมื่อครบเวลานะคะ มาดูเนื้อขนมของเราค่ะ วิธีการทดสอบความสุกของเนื้อขนมนะคะ ให้ใช้ไม้ปลายแหลมหรือไม้จิ้มฟันค่ะ จิ้มไปยังตรงกลางของตัวเนื้อขนม ถ้าไม่มีส่วนผสมที่เป็นของเหลวติดออกมาก็แสดงว่าขนมของเราสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรานำออกมาพักด้านนอกนะคะ โดยถ้าใครใช้กระดาษแบบตันนะคะ ให้แกะกระดาษออกก่อนค่ะ แล้วก็วางพักบนตะแกรงได้เลยค่ะ เราจะพักจนกว่าขนมของเราจะเย็นสนิทนะคะ ให้หาตะแกรงมาวางแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวางตรงๆไปบนภาชนะเลยเนี่ย จะทำให้ตัวก้นขนมนะคะ เกิดการแฉะค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ จะได้เนื้อขนมเค้กที่มีลักษณะนุ่มมากๆเลยค่ะ มาทำต่อในส่วนของตัวกระเพราของเรานะคะ วันนี้ตันใช้เป็นแครกเกอร์นะคะ แครกเกอร์สามารถเลือกใช้ตามยี่ห้อที่ชอบได้เลยค่ะ เอามาทุบๆบุบๆให้พอแตกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ สำหรับ2ซองนี้นะคะ ก็จะได้ออกมา4กล่องค่ะ เทวิปปิ้งครีมลงในภาชนะที่จะใช้ตีนะคะ เทไปประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้เป็นตะกร้อไฟฟ้าแบบมือถือนะคะ ตีด้วยความแรงสูงสุดค่ะ ตีจนให้ตัววิปปิ้งครีมของเราขึ้นฟูนะคะ สำหรับตัวภาชนะและหัวตะกร้อที่นำมาตีวิปปิ้งครีมนะคะ จะต้องไม่มีความมันนะคะ ถ้ามีความมันจะทำให้วิปปิ้งครีมของเราตีไม่ขึ้นค่ะ เมื่อได้ความข้นประมาณนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างของตัวเค้กข้าวกระเพรากันค่ะ ใส่ตัวเค้กลงไปในกล่องนะคะ หรือว่าจานหรือว่าภาชนะแล้วแต่ที่จะเสิร์ฟเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตัวด้านข้างนะคะ ตันจะบีบตัววิปปิ้งครีมลงไปสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับแครกเกอร์ของเรานะคะ หลังจากนั้นนำแครกเกอร์ที่เราบุบไว้ค่ะ มาเทลงไปบนตัววิปปิ้งครีมที่เราบีบไว้นะคะ 1 ซองนะคะ ตันจะทำได้2กล่องค่ะ กะกะปริมาณเอานะคะ ไม่ได้มีการวัดตวงแต่อย่างใดค่ะ เสร็จแล้วก็จะโรยหน้าด้วยตัวเยลลี่นะคะ สีแดงแทนเป็นพริกค่ะ แล้วก็สีเขียวแทนเป็นตัวใบกระเพรานะคะ ตัวเยลลี่นะคะ ถ้าเป็นสีแดงเอาไปหั่นสักเล็กน้อยนะคะ จะได้ดูเหมือนตัวพริก ส่วนตัวเยลลี่สีเขียวเนี่ยหั่นให้มันใหญ่กว่าตัวสีแดงสักเล็กน้อยค่ะ จะได้ดูแตกต่างนะคะ จากนั้นนำตัววิปปิ้งครีมของเราค่ะ มาบีบบนตัวขนมเค้กค่ะ บีบเป็นลักษณะกลมๆเหมือนในคลิปเลยนะคะ นำเยลลี่สีส้มนะคะที่เราทำไว้เป็นตัวไข่แดงค่ะ มาวางไว้บนตัววิปปิ้งครีมของเราค่ะ วางไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ ให้มีลักษณะคล้ายไข่ดาวค่ะ หลังจากนั้นอาจจะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยตัวใบกระเพรานะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เมนูเค้กข้าวกระเพราไข่ดาวแล้วค่ะ ซึ่งรับรองได้เลยนะคะว่าเมนูนี้ใครกินก็ต้องติดใจค่ะ ใครทำขายนะคะ ก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้าได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับรสชาติบอกได้เลยค่ะว่าอร่อยนะคะ ตัวเค้กมีความนุ่ม ตัววิปปิ้งครีมของยี่ห้อที่ตันใช้นี่นะคะ ไม่ต้องผสมน้ำตาลแต่อย่างใดเลยค่ะ มีรสชาติที่หวานละมุนในตัวรสชาติพอดีมากๆเลยค่ะ แครกเกอร์นะคะก็มีความกรอบเมื่อกินคู่กับตัววิปปิ้งครีมก็อร่อยเข้ากันได้เป็นอย่างดีค่ะ เช่นเดิมค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ตันจะสรุปวัตถุดิบไว้ให้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว